Hallå? Är live?
ทุกคน snow ค่ะ หิมะตกแล้วทุกคน เป็นหิมะแรกของปีเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ไอออกมาแบบว่าไม่ใส่หมวกเลย <laughs> เรากำลังจะออกไปซื้อกับข้าว <laughs> เมื่อวานนี้นะคะไอก็หยุดอยู่บ้านนะคะ ตอนแรกอะว่าจะไปซื้อของที่ร้านไทยเมื่อวาน เพราะว่ามันเมื่อเมื่อวานเป็นวันอังคารแล้วแบบว่าของจากจากที่ทางเอเชียน่ะมันจะเข้ามาเอ่อซึ่งเขาจะวางขายวันอังคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่าแบบเฮ้ยอยู่บ้านแล้วแบบขี้เกียจอะทุกคนทำนู่นทำนี่กิน พอกินข้าวเสร็จง่วงนอนแล้วก็นอนเล่นนอนอืดนะคะ ส่วนตอนค่ำๆใหม่ก็ไปนั่งไลฟ์สดทาง YouTube นะคะ <laughs> พี่ขุนก็อยู่ทางโน้นทุกคน
Hallå?
ห่อแหนมอีกแล้ว <laughs> สวัสดีพี่ขุนเราจะไปไหน
สวัสดีครับ
Vad ska vi
Handla
handla
mat på två ställen.
โอเค วันนี้เราจะไปสองที่นะคะ ก็คือจะไปร้านตลาดไทยแล้วก็จะไปที่อีก้ามักซี่ค่ะ เป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่หน่อยหนึ่งนะอยากจะให้ทุกคนดูป้ายอีก้ามักซี่นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงยี่สิบสาม หกโมงถึงยี่สิบสามนาฬิกา หกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม เปิดทุกวัน นี่คืออีก้ามักซี่สวีเดน <laughs> วันนี้คาดว่าหิมะจะตกทั้งวันนะคะทุกคน แต่ว่าทุกคนจะเห็นนะคะที่มันติดอยู่ที่กระจก คือมันเป็นหิมะที่ค่อนข้างที่จะเปียก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะลบหนึ่งองศานะคะ แต่ว่าตกลงมาแล้วเขาก็เหมือนแบบ เหมือนไปเจอรถขับวิ่งเหยียบคนเหยียบอะไรเงี้ย มันก็จะละลายไปนะคะ เป็น เป็นหิมะที่ปนฝนมาด้วยค่ะทุกคนเนี่ย เป็นหยดน้ำฝนนะคะ หิมะแบบนี้ไม่สนุกนะคะทุกคน มันเป็นหิมะที่มีความชื้นแล้วก็มี เอ่อ จะละลายไปทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หิมะแบบนี้ก็เล่นไม่สนุก ยังไม่ควรที่จะเล่น เราต้องรอจนเป็นเกล็ดหิมะที่เป็นเกล็ดหิมะแบบแห้งๆหน่อยนะคะ เป็นฝอยๆ เป็นปุยๆแบบนั้นน่ะน่าเล่นนะคะ ซึ่งเราก็จะรอคอยต่อไปนะคะ
Easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I c'est la vie? And I don't wanna be out of sight. The way I look fills me with fright.
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I c'est la vie? Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I c'est la vie? And I don't wanna be out of sight. The way I look fills me with fright. Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds?
สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีจ้า ถึงบ้านแล้วแล้วก็ถึงบ้านได้สักประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วไอ้ก็เลยรีบทำกับข้าวอาหารเที่ยงให้พี่ขุนนะคะ วันนี้เอาไก่งวงออกมาแล้วก็เอามาทำเป็นผัดเปรี้ยวหวาน อร่อยไหมพี่ขุน พี่ขุนกินข้าวอยู่นะคะ ตอนนี้ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไอจะเอาผัดนี้มาให้ทุกคนดู <laughs> มันมันเอ่อผักมันไม่ค่อยมีนะคะ ตัวนี้คือเอาไก่งวงอะมาผัดเปรี้ยวหวานทุกคน ก็มีสับปะรดแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้ค่ะ โอ้ยหนัก พริกหวานพริกหวาน อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าของวันนี้ได้อะไรบ้าง มันจะมีคืออยากบอกก่อนว่าที่ตอนที่เราไปซื้อที่อีก้ามักซี่อ่ะเขาไม่ให้เราเข้าไป เขาบอกว่าให้เข้าไปซื้ออ่ะหนึ่งคนต่อครอบครัว เพราะฉะนั้นเราสองคนก็เลยต้องแยกกันซื้อค่ะทุกคนคือไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปด้วยกันนะคะ พี่ขุนก็ซื้อแบ่งกันว่าพี่ขุนจะซื้ออะไรทีนี้ของที่พี่ขุนซื้อเขาเอาใส่ตู้เย็นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนของที่ไอซื้อมาถุงที่ไอซื้อมานะคะ ก็จะมีก็จะเป็นน้ำมันนะคะ ทุกคน เป็นน้ำมันเอ่อน้ำมันพืชนะคะสอง สองลิตรค่ะ แล้วไอก็ได้ปลากระป๋องมาค่ะ สอง สองแพ็คนะคะ มันก็จะเป็นกระป๋องเล็กๆแบนๆแบบนี้นะคะ <laughs> สองแพ็คก็มีหก หกกระป๋องนะคะ แล้วก็ไอได้ไก่เนื้อไก่บดมาค่ะ เนื้อไก่บดมาโลนึง ไอจะทำลูกชิ้นไก่นะคะ แล้วก็ได้ปลาอีกแล้วค่ะทุกคน ปลามัคเครนค่ะ แต่ตัวนี้เป็นปลามัคเครนที่แบบว่าเขาแล่เอาแต่เนื้อ แล้วก็เอาเข้าไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ไอก็เอามาสองแพ็คค่ะทุกคน สองแพ็ค แต่ว่าทำไมนะทุกทุกคน ไอซื้อมาผิดอ่ะ ตัวนี้มันเป็นปลาแฮริ่งค่ะ เป็นปลาแฮริ่ง ส่วนตัวนี้เป็นปลาแมคครีลค่ะ ไอเพิ่งรู้ว่าไอซื้อมาผิดนะ <laughs> แล้วแล้วมันจะกินยังไง เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ <laughs> จะทำกินยังไง โอเค ไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้เป็นเบคอนค่ะ เบคอนเอามาสองแพ็คนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูส่วนนี้จำไม่ได้ว่ามันเป็นส่วนสันคอหรือเปล่า <laughs> นะคะ แล้วก็อยู่ดีๆก็เดินเข้าไปมุมเครื่องสำอางทุกคน ไปได้รองพื้นมาค่ะ Foundation นะคะ ของ L'Oreal ค่ะทุกคน ตัวนี้เป็น True Match นะคะ เนี่ยค่ะ เคยใช้นานมากแล้วแหละ หลายปีแล้วที่เคยใช้นะคะ มันก็ดีอยู่นะ มันเบาบางดีนะคะ ตัวนี้ไอเอาสีที่มันเป็นสีเอ่อ Golden Beige นะคะ ไอลองลองทาดูที่มือแล้ว สีเขาสวยดีค่ะ เดี๋ยววันหลังไอจะลองแต่งหน้าจากตัวนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็ได้ดินสอเขียนคิ้วค่ะ ที่เป็นแบบปลายตัดนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ของของในอีก้านะคะ ของในอีก้า แล้วก็ได้นี่ค่ะ ผ้าปิดปากนะคะ ได้แมสมาสองชิ้นนะคะ เขาเขาเอ่อมีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเราซื้อชิ้นเดียวมันจะ ห้าสิบเก้าจุดเก้า หรือยังไงนี่แหละ แต่ถ้าซื้อสองชิ้นเนี่ยนะคะ เขาจะลดเหลือแค่ ไอหาราคาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ชิ้นละห้าสิบเก้าแต่ว่าถ้าเราซื้อสองชิ้นนะคะ ก็ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยโครนค่ะทุกคน ก็ได้ลดลงไปนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าของที่อีก้าไอซื้อมานะคะ หมดเงินไป เจ็ดร้อยแปดสิบสามจุดสามสี่ โครน ตีไปซะเจ็ดร้อยแปดสิบสามนะคะ ซื้อของไม่ได้เยอะนะคะ ซื้อของน้อยมาก แต่ว่าจ่ายเงินไปเยอะมาก เพราะว่า <laughs> มันมีเครื่องสำอางนั่นเองทุกคน แล้วก็ซื้อพวก พวกเนื้อไง นะคะ นี่นะคะ แล้วก็หลังจากร้านอีก้านะคะ ก็แวะมาที่ร้านไทยค่ะ อยากจะบอกว่าผักมันเกือบจะหมดแล้ว น้องก็บอกเมื่อวานวันอังคารทำไมพี่ไม่มา ก็เลยบอกว่าพี่อะขี้เกียจ กินข้าวอิ่มแล้ว ก็ขี้เกียจที่จะออกไปอะไรเงี้ย น้องก็บอกก็เข้าใจแต่พอดี ของมาน้อยมาก เขาบอกอาทิตย์นี้ของมาน้อย แต่ว่าก็ยังมีผักหลงเหลือพอให้เราได้เก็บมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นใบชะพลูค่ะ นี่แหละที่เราอยากได้คือใบชะพลูนะคะ เพราะเราจะมากินยำแหนม <laughs> ข้าวปั้น ข้าวทอดยำแหนม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่นะฮะ แล้วก็เป็นพริกสดค่ะ ของเก่ามีของใหม่ก็เอามา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบค่ะ ทุกคนข้าวเกรียบกุ้งทอดนะคะ จริงๆเราซื้อแบบที่มันเป็น มันเป็นแบบเป็นแผ่นๆ แล้วเรามาทอดเองก็ได้ แต่ในความรู้สึกเราเราก็ คือซื้อแต่ของมาเก็บเก็บไว้อะคือก็เลยซื้อเฉพาะที่เราสามารถจะกินหมด ในวันหนึ่งในครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดันไปเอาขนมขาไก่มาอีกทุกคน น้องเจ้าของร้านบอกว่าพี่รู้ไหมว่ามีฝรั่งอะมาถามหา ฝรั่งชอบรสชาติแบบออกเค็มๆไงรสรสชาติของขาไก่อะมันก็จะออกเค็มๆแต่รู้สึกว่ามันจะใส่ผงชูรสด้วยเนาะว่ามันก็จะมีความแบบมีรสชาติของผงชูรสหน่อยๆอะนะคะ แล้วก็ได้หน่อไม้ในน้ำย่านางนะคะ ใส่กระป๋องอยู่ในกระป๋องนะคะ เอามาอีกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำกินครั้งที่แล้วก็ซื้อมาหนึ่งกระป๋องก็ไม่ได้ทำกินเลย แล้วก็ได้ข้าวสาร ได้ข้าวเหนียวมาค่ะห้ากิโล ข้าวตาฉัดนะคะ เป็นข้าวข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ ไอกินข้าวเหนียวเคี่ยวงูแต่เห็นข้าวเหนียวของสันปะตองอ่ะมีด้วยนะห้ากิโลแต่ไอไอไม่ได้อยากยังไม่ได้อยากจะลองนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะต้องทำการทดลองนะคะ วันนี้ที่ตลาดไทยเราก็จ่ายไปไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสามร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ วันนี้จะจ่ายน้อยหน่อยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็จ่ายไปก็หมดค่ากับข้าวไปเป็นพันเหมือนกัน แล้วก็ส่วนของที่พี่ขุนจ่ายไปอีกราวๆสี่ร้อยห้าสิบโครนอีกนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็จ่ายกันกระจุยกระจายเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวคลิปไอก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้สำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวไอต้องขออนุญาตไปจัดการมื้อเที่ยงของไอนะคะ ตอนนี้บ่ายสองแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้นะคะ ขอบคุณทุกๆทุกทุกๆการคอมเมนต์นะคะ ทุกๆการติดตามทุกๆไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย